สวัสดีครับ ผมอยากจะกราบเรียนพระพยอมนะครับ ว่าถ้าเป็นพระไม่พึงที่จะวิจารณ์พระนะครับ พระนั้นไม่ใช่วงการหมัดมวยนะครับ ที่จะมี commentator มานั่งวิจารณ์กัน การตัดสินต่างๆนั้นอยู่ที่มหาเถรสมาคมนะครับ ท่านไม่เคารพมหาเถรสมาคมใช่ไหมครับ ท่านพูดอยู่เรื่อยนะครับว่าเรื่องพระลิขิตของสังฆราช ให้ เจ้าวาดวัดธรรมกายอาบัติปราชิก แต่ท่านไม่ทราบหรือครับว่า หลังจากนั้น เจ้าวาดวัดธรรมกายก็ยังได้เลื่อนสมณศักดิ์ในภายหลังอีก นี่แสดงว่าที่ ลิขิตอันนี้เนี่ยครับน่าจะเป็นของปลอมด้วยซ้ำไปครับ ท่านคงจะเห็นนะครับมีของปลอมออกมาตั้งหลายต่อหลายฉบับ รวมทั้งของคุณบรรทูลล่ำซำด้วย ท่านอย่าเอาพระลิขิตมาอ้างดีกว่านะครับ ท่านก็เห็นนะครับในพระลิขิตนั้นมีทั้งตัวเลขอาหรับิกตัวเลขไทยสับสนไปหมดมีหนังสือราชการพระเขียนอย่างนี้เหรอครับท่านไม่ควรทำตัวเป็นศาล เที่ยวชี้ผิดชี้ถูกคนอื่นนะครับ ขณะเดียวกันท่านก็ไม่ยึดถือมหาเถรสมาคม อย่างนี้ถือว่าท่านทำถูกต้องแล้วเหรอครับ อย่าลืมนะครับพระ ไม่ใช่คนพากย์มวย คนพากย์ฟุตบอล จึงออกมาแสดงความคิดเห็นแทบทุกวัน ในวงการสงฆ์นั้นพระไม่พึงวิจารณ์พระกันเองนะครับจะทำให้เสียสถาบันสงฆ์ได้นะครับขอท่านโปรดพิจารณาให้ดีนะครับ